แสงอาทิตย์อัสดงที่ตรงหน้า คำนึงถึงกาลเวลาที่ผันผ่าน จากโรงเรียนเล็กๆเด็กวันวาน กล่าวเล่าขานสืบต่อพอยนยิน ผ่านความทุกข์ความลำบากในวันก่อน ค่อยๆผ่อนเจริญวัยในศาสตร์ศิลป์ จากชุมชนคนห้วยขวางสร้างดังจิน งดงามสิ้นด้วยน้ำมือคือพลัง ถึงวันนี้ได้ภูมิใจในสถาบันศึกษาเยี่ยมเปี่ยมความหวัง เยาวชนเข้มแข็งแกร่งกำลัง อนาคตชาติภูมิพลังพัฒนาไทย 4 ทศวรรษประชาราษฎร์อุปถัมภ์ก้าวสู่สหัสวรรษใหม่เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการรัชดา สถานศึกษาเล็กๆแห่งนี้ได้ถือกำเนิดขึ้นในท้องทุ่งเกษตรกรรมของเขตบางกะปิ เพื่อเป็นที่รองรับการขยายตัวด้านการศึกษาของชุมชน รวมทั้งความเจริญด้านอื่นๆที่แพร่กระจายเข้ามาอย่างต่อเนื่อง นามเรือนประชาราษฎร์อุปถัมภ์ได้ถูกสร้างขึ้นเมื่อวันที่ 11 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2504 นับเป็นอาคารเรียนหลังแรกของโรงเรียนแห่งนี้ แต่เดิมโรงเรียนประชาราษฎร์อุปถัมภ์เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนสามเสนนอก ประชาราษฎร์อนุกูล ได้แยกตัวเป็นโรงเรียนเอกเทศ ตามหนังสืออำเภอบางกะปิที่ 3784/2505 โดยมีนายประกาศแสงเพชร ผู้ช่วยครูใหญ่โรงเรียนสามเสนนอกมาเป็นครูใหญ่คนแรก การดำเนินการจัดการศึกษาของโรงเรียนในระยะเริ่มแรกเป็นไปด้วยความยากลำบาก ทั้งด้านบุคลากรและอาคารสถานที่ ทั้งนี้เนื่องจากสภาพพื้นที่เป็นท้องทุ่งนา มีน้ำท่วมขังตลอดทั้งปี ยิ่งในยามฤดูฝน อุปสรรคต่างๆยิ่งมากขึ้น แต่ด้วยความเข้มแข็งและอดทนของคณะครูอาจารย์ในยุคบุกเบิก ทำให้โรงเรียนเดินหน้าพัฒนาฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆอย่างไม่ย่อท้อ เพื่อนำพาสถานศึกษาแห่งนี้ให้เป็นที่ยอมรับของชุมชน และมีศักยภาพเพียงพอที่จะให้ความรู้และอบรมบ่มนิสัยเยาวชนของชาติให้เป็นคนดีในสังคม ในปีพุทธศักราช 2527 นับว่าเป็นยุคของการพลิกโฉมของโรงเรียนประชาราษฎร์อุปถัมภ์ เพราะเป็นช่วงเวลาที่สถาบันแห่งนี้ได้ปรากฏภาพของการพัฒนาครั้งใหญ่ในทุกๆด้าน ทั้งอาคารสถานที่ งานด้านวิชาการ ระเบียบวินัยของนักเรียน ระบบการปฏิบัติงานของครูและสภาพแวดล้อมทั่วไป จนโรงเรียนประชาราษฎร์อุปถัมภ์ได้รับรางวัลพระราชทานกระทรวงศึกษาธิการในปีพุทธศักราช 2527 และรางวัลโรงเรียนมัธยมศึกษาดีเด่นกรมสามัญศึกษาถึง 3 ปีซ้อน คือปีพุทธศักราช 2527 2528 และ 2529 นำมาซึ่งความปลาบปลื้มใจของทั้งคณะครูและนักเรียนเป็นอย่างยิ่ง ท่านผู้อำนวยการผู้นำคณะครูอาจารย์นำโรงเรียนประชาราษฎร์อุปถัมภ์ก้าวมาสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ คือท่านผู้อำนวยการพันนี กาญจนวสิทธิ์ ด้วยคุณูปการของอดีตผู้อำนวยการทุกท่านที่ได้ช่วยกันเสริมแต่งเสียสละทั้งกำลังกายและกำลังความคิด ในการพัฒนาสถาบันแห่งนี้ให้มีความเจริญก้าวหน้า ให้เป็นสถาบันที่เต็มไปด้วยศักยภาพและประสิทธิภาพ ในอันที่จะหล่อหลอมให้เยาวชนของชาติเป็นทั้งคนเก่งและคนดีมีคุณธรรม เป็นประชากรที่มีคุณภาพ ซึ่งจะนำประเทศไปสู่การพัฒนาอย่างถาวร จึงขอชื่นชมและประกาศเกียรติคุณท่านผู้อำนวยการต่อไปนี้ ครูใหญ่ประกาศแสงเพชรดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2504 ถึงพุทธศักราช 2509 อาจารย์ทับทิมบุญญพัชรินทร์ดำรงตำแหน่งเมื่อพุทธศักราช 2509 ถึง 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2519 ผู้อำนวยการระงับแสงรุ่งเรืองดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2519 ถึงวันที่ 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2523 ผู้อำนวยการเลิศสดแสงจันทร์ดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2523 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2526 ผู้อำนวยการพันนีกาญจนวสิทธิ์ดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2526 ถึงวันที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2528 ผู้อำนวยการพิญญพรวัฒนเจริญดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2528 ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2530 ผู้อำนวยการมาโนชปานโตดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2530 ถึงวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2530 ผู้อำนวยการอดิศรใสสุข ดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2530 ถึงวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2534 ผู้อำนวยการสุรินทร์ต่อเนื่อง ดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2534 ถึงวันที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2534 ผู้อำนวยการสิริ สุงคาสิทธิ์ ดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2534 ถึงวันที่ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2537 ผู้อำนวยการบรรจบเสริมทอง ดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2537 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2542 ผู้อำนวยการธงชาติวงศ์สวรรค์ ดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2542 ถึงวันที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2544 ตลอดระยะเวลาของการพัฒนาอันยาวนานกว่า 4 ทศวรรษ และจากการบริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพของผู้อำนวยการทุกท่าน อีกทั้งความร่วมแรงร่วมใจ ความรักความสามัคคีในการปฏิบัติหน้าที่ของครูอาจารย์ ทำให้โรงเรียนประชาราษฎร์อุปถัมภ์ มีความพร้อมในทุกๆด้านในปัจจุบัน ด้วยวิสัยทัศน์การบริหารงานของผู้อำนวยการสมพงษ์พลสูงเนิน ที่จะพัฒนาสถาบันการศึกษาแห่งนี้ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ตามแนวปฏิรูปการศึกษา และให้มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายยิ่งขึ้น
ผมได้รับคำสั่งจากกรมสามัญศึกษา ให้มาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนแห่งนี้เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2545 รู้สึกภาคภูมิใจ ดีใจเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาทำงานร่วมกับครูบาอาจารย์ที่เป็นบุคคลที่มีความรู้ ความสามารถ ได้พบนักเรียนที่น่ารัก ได้พบนักการประโรงที่มีความ รักความสามัคคี รักพื้นที่ของตัวเองในการพัฒนาโรงเรียน โดยเฉพาะได้ไปสืบค้นประวัติโรงเรียนแล้วทราบว่าผู้บริหารแต่ละท่านนั้น เป็นผู้ทรง ความรู้ประสบการณ์มาก ทั้ง 12 ท่าน ได้ช่วยกันพัฒนาโรงเรียนให้มีความก้าวหน้ามาตลอด ทั้งด้านวิชาการ ด้านกีฬา ด้านสถานที่ และผมได้ศึกษาสภาพปัญหาของโรงเรียน ได้คุยกับชุมชน ได้คุยกับอาจารย์ เมื่อมาถึงวันรับสมัครเมื่อรับสมัครนักเรียนเมื่อปีการศึกษาที่แล้ว พบว่า เพื่อนๆบุคคลที่รู้จัก หรือชุมชนมาฝากนักเรียนเข้าโรงเรียนมาพบผม ปรากฏว่า ท่านมาฝากเข้าอีกโรงเรียนหนึ่ง ไม่ใช่ประชาราษฎร์อุปถัมภ์ ผมก็ถามว่าทำไมถึงไปฝากโรงเรียนนั้นก็บอกโรงเรียนที่มีชื่อเสียง แล้วประชาราษฎร์เป็นไงบอกดีครับดีมาก เขาก็ชื่นชม หลายๆคนมาฝาก ผมก็เลยหยอกเย้ากับผู้ปกครองว่าถ้าผมเปลี่ยนชื่อเป็นอย่างนั้นบ้างจะมาเรียนที่นี่ไหม ผมก็เลย ตั้งใจว่าอย่างไรก็ตามเมื่อเป็นอย่างนั้นจะเปลี่ยนชื่อก็ได้สืบค้นได้ปรึกษาผู้ในการเก่าๆ ไปพบท่านผู้การท่านหนึ่งบอกท่านผมจะขอเปลี่ยนชื่อเป็นเตรียมอุดมศึกษา พัฒนาการได้หรือไม่ท่านบอกว่าได้ ผมจึงทำ ปรึกษาผู้ใหญ่แล้วก็จึงทำพิธีการต่างๆตามประชาพิจารณ์ ครูบาอาจารย์ผู้ปกครองนักเรียน แล้วได้ไปขอความเห็นชอบจากสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ ท่านผู้ใหญ่ ที่รู้จัก ท่านก็ให้ความเห็นชอบ เห็นด้วย ทุกๆคนจึงเสนอเรื่องไปที่กรมสามัญศึกษาว่าต้องการจะเปลี่ยนเป็น ชื่อโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ รัชดา ตั้งแต่ เดือนมิถุนายน 2515 เป็นเวลาเกือบ 8 เดือน กระทรวงศึกษาธิการจึงอนุมัติเป็นชื่อโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการรัชดาตามที่ชุมชนตามที่ผู้ปกครองนักเรียนต้องการ
ด้วยความเห็นชอบจากบุคลากรทุกฝ่ายของโรงเรียน จากสมาคมผู้ปกครองและครู จากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน จากสมาคมศิษย์เก่าและจากชุมชนที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนแห่งนี้ เห็นสมควรที่จะอัญเชิญพระเกี้ยวมาเป็นมิ่งขวัญบารมี และเป็นสัญลักษณ์ของสถาบัน ในนาม โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการรัชดา นับแต่บัดนี้ไป จนตราบชั่วนิจนิรันดร์ แสงอาทิตย์อัสดงลงตรงหน้า กาลเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนวันใหม่ 40 ปีประชาราษฎร์นิราศไกล พร้อมก้าวสู่วันใหม่ไปนิรันดร์ ขอกราบขอบพระคุณ คุณหญิงบุญเลื่อนเครือตราชู คุณหญิงสุชาดาธีรวัฒน์ ท่านอาจารย์อุดมวัชรสกุณี อดีตรองอธิบดีกรมสามัญศึกษา ผู้อำนวยการวิทยาบริบูรณ์ทรัพย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ คุณมงคลซื่อสัตยาวงศ์นายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ คุณอุดมชาติยานนท์ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ และทุกๆท่านที่ให้ความเมตตาและสนับสนุนมาโดยตลอด
ตั้งใจเรียนรำเพื่อน้อมนำความรู้เชิดชูตระกูล